พู่กันยมราช บทที่หนึ่งเลือดชโลมผาล้าง วิการดึกสงัดลมหนาวกันโชกกระหน่ำบนหน้าผาสูงชันในแถบเทือกเขาใต้เซาะสัวที่หิมะเคลือบคลุมชั่วนาตาปี โวบวาบด้วยประกายไฟจุดหนึ่งกระท่อมหลังน้อยปลูกโดดเดี่ยวแสงโคมไฟสาดลอดออกจากช่องหน้าต่างของกระท่อมนั้นเองภายในห้องแสงโคมอันซีดจางสาส่องเห็นการตกแต่งอย่างคร่าวๆและบุคคลสองคนที่นั่งประจันกัน หนึ่งในสองเป็นสตรีงามชุดสมถะผมเผ้าก้าวไปมวยมาดแม้นุเลยผ่านวัยสาวมา วงหน้ายังเปี่ยมเสน่ห์ประทับจิตยามนี้ใบหน้าที่งามซึ้งเปี่ยมแววคุ้นคิดและกระสับกระส่ายด้านตรงข้าม นางบุรุษหนุ่มอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีหน้าคมคายปานเราผู้หนึ่ง มองมองสตรีงามเบื้องหน้าอยู่ มารดาบุรุษหนุ่มพันเอ่ยปากขึ้น สองวันนี้ท่านมีอะไรไม่สบายขาจิตใจไม่สงบเลย สตรีงามสถานตื่นจากภวังค์กล่าวว่า มารดาสบายดี ไม่ มารดาเง็กเรงทราบท่านต้องคิดถึงบิดาอีกแล้ว สตรีงามทอดถอนใจเบามิกล่าวว่าอะไร บุรุษหนุ่มนามเง็กเรงเอ่ยสืบไป มารดาท่านหากไม่สบายใจพรุ่งนี้พวกเราก็ไปจากที่นี้อย่าได้ทนอัดอั้นในเทือกเขาร้างเลย สตรีงามฝืนแย้มยิ้มกล่าวเสียงแผ่วเบา ถูกแล้วพวกเราสมควรจากไป เอ่ยถึงตอนนี้หยาดน้ำตาสองหยดพันทะลักจากเบ้าโอ้ประเสริฐแท้พวกเราไม่ได้ออกไปสิบกว่าปีแล้วเง็กเล้งอุทานอย่างริงโรดแต่แล้วก็สังเกตพบว่าสีหน้ามารดาผิดปกติไปรีบก้ำกลืนวาจาไว้กล่าวอย่างเสียใจ มารดาเง็กเล้งอกตัญญูทำให้ท่านต้องขับแค้นหลันทดภายหน้าเง็กเล้งไม่กล้าอีกแล้ว สตรีงามใส่หน้าไปมาจับจ้องมองเง็กเล้งด้วยความรักใคร่สุดซึ้งกล่าวเสียงนุ่มนวล เจ้าหาผิดพลาดไม่เยต้องขอขมาโทษด้วย เง็กเล้งผันโพ่งว่า มารดาบิดาที่แท้ไปที่ใดชะไหนพัดภาคจากไปคราเดียวเป็นเวลาสิบห้าปี มารดาโปรดบอกกับผู้บุตรข้าพเจ้าเติบโตปานนี้แม้นามของบิดาก็ไม่ทราบร่องรอยเบาะแสของบิดาก็หาล่วงรู้ไม่ ความนี้เจ้าไม่บังควรรับทราบ มารดาไฉนไม่ยอมบอกกับผู้บุตรเล่ายังมีท่านผู้เฒ่ามิเคยอนุญาตให้ผู้บุตรลงจากหน้าผาออกไปซื้อหาข้าวของเครื่องใช้ทางนี้ข้าพเจ้าฝึกปรือวิชาฝีมือสิบกว่าปีสามารถพิทักษ์คุ้มครองตนได้แล้ว สีหน้าอันสับสนวุ่นวายของสีงามกลางคนพันปรากฏแววเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวขึ้นวูบกล่าวว่า เด็กเอ่ยมารดาสามารถบอกกับเจ้า แต่เจ้าต้องรับปากเงื่อนไขประการหนึ่ง มารดาโปรดสั่งมาผู้บุตรย่อมต้องปฏิบัติตาม หนูเอ่ยบิดาเจ้าหลังจากถูกศัตรูกุ้มรุมจู่โจมประทุษร้ายได้ผ่าร่างที่บาดเจ็บสาหัสหลบหนีกลับบ้านรอจนอาการทุเลาลงบ้างก็ยกย้ายมาพำนักในที่นี้เนื่องเพราะกิ่งเก่งว่าเราสองแม่ลูกจะถูกศัตรูไล่ล่าสังหารจากนั้นเขา ก็มุ่งสู่ต้นเมียกกหุบเขามอนะเพียงลำพัง เราถึงตอนนี้บังเกิดความสลดหดหู่จนตาไหลดินพังผูเงกเหลงพอฟังถึงกับสถานทางล่างหน้ามืดวูบวาบใส่ร่างงนเงนข่มสติแล้วถามว่า หรือเป็นหุบเขามอนะที่เข้าไปแล้วไม่มีทางคืนกลับซึ่งมารดาเคยอ้างถึง สตรีงามผงอยสะรับลงผ้าเช็ดหน้าแผ่ขึ้นเช็ดคร่ำตาเราสืบต่อ พลังฝีมือของบิดาเจ้ามิอาจไม่นับว่าสูงเยี่ยมยามอยู่ในวงพวกเรงเขาก็ทรงกรีภูมิกระเดื่องเรื่องรือแต่ยังถูกประทุษร้ายจนบาดเจ็บสาหัส รุดสู่หุบเขามรณะเพื่อฝึกฝนวิชาฝีมือสุดสูงแต่ทว่า เขาก็ไม่ได้หวนกลับคืนมาอีก น้ำตาที่เพิ่งเหือดแห้งอดทะลักทลายลงมาอีกไม่ได้ เงกเด้งผู้ไม่ได้รับความอุ่นจากบิดาบังเกิดเกล้าพันปรากฏสีหน้าอันเข้มแข็งขึ้นถามว่า มารดาศัตรูของบิดาคือใคร โอ้บิดาเจ้าก่อนจากไปได้ฝากฝังวาจาว่า หากแม้ภายในห้าปีเขายังไม่กลับมาก็ให้เลี้ยงดูเจ้าจนเติบใหญ่ หากสามารถได้เรียนวิชาฝีมือเลิศล้ำ ให้รุสู่บึงตักเหลงทำบึงมังกรพิษ ที่เทือกเขาบูอีสัว งมหาบันทึกที่เขาเขียนขึ้นเล่มหนึ่งจะทราบรายละเอียดทั้งมวล แต่เจ้าหากไม่อาจเรียนรู้ยอดของวิชา เราก็ไม่ควรบ่งบอกนามของเขาต่อเจ้า เพราะเหตุใด สตรีงามเน้นเสียงว่า หาไม่แล้วจะชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิต มารดา ดังนั้นตอนนี้ไม่อาจบอกนามบิดาเจ้าไปนอกจากเจ้าสามารถลงสู่บึงมังกรพิษ งมหาบันทึกเล่มนั้นได้แต่น้ำในบึงมังกรพิษเย็นจะเยียบเสียดกระดูกแม้แต่ขนนกยังไม่สามารถลอยไปพื้นผิวน้ำที่ลึกล้ำไม่เห็นก้นนอกจากพลังการฝึกปือบรรลุถึงจุดสุดสูงมิเช่นนั้นไม่มีทางลงไปได้ มารดา ท่านดำลงไปได้หรือไม่ เง็กเหลงทราบพลังฝีมือของมารดาสูงเยี่ยมยิ่งวิชาพื้นฐานกำลังภายในกระบวนท่าล่างของค่ายสำนักต่างๆซึ่งฝึกปรือมาแต่เยาว์วัยล้วนแล้วการถ่ายทอดจากมารดา จากคำบอกของมารดาโดยดาบฝีมือของตนสามารถเบียดเสียดไปยอดมือรุ่นที่สองในวงนักเลงแต่ไม่สามารถรับมือมารดาได้เกินสิบกระบวนท่า ดังนั้นในสายตาของตนพลังฝีมือของมารดาจึงลึกล้ำยากจะยั่ง สตรีงามใสสะกล่าวว่า มารดาหากมีดาบฝีมือเยี่ยงนั้นก็เร่งรุดไปตั้งแต่แรกแล้ว มาดแม้นมารดาจะสูงเยี่ยมกว่านี้อีกสิบเท่าก็ไม่แน่นักว่าจะดำรงเบอร์มังกรพิษได้ เง็กเหลงไขถูกน้ำเย็นลาดลดศีรษะท้อแท้ทอดอะไรไปวูบใหญ่แต่เง็กเหลงเป็นบุตรหนุ่มดื้อรั้นทนงขบคิดชั่วครู่พันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า มารดาหลักวิชาฝีมือในเขามอนะถูกยกย่องเป็นเอกในแผ่นดินหรือไม่ ความนี้มารดาก็ไม่ทราบชัด ยอดฝีมือในรอบหกสิบปีที่ผ่านมาเช่นหัวหน้าฝ่ายมิจฉาชีพขิบหวยเด๋งปากาสิทธิ์มนุษย์ยูตวนบักขี อัจฉริยะแห่งบุริมปักไหปุยเทียนแขะ อาคาดุกะอุดรเบหุนและบิดาเจ้ารวมทั้งผู้คนกว่า สามสี่สิบ คนเคยเร่งรถไปแต่ไม่เคยหวนกลับออกมาเลย ขายฉุกใจได้คิด รีบเอ่ยสืบต่อ ตามคำเล่ำลือในขอมอนะสะสมไข่มุกอัญมณีสมุนไพรวิเศษและคัมภีร์วิชาฝีมือเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีผู้ใดยืนยันแน่ชัด อาจบางทีเป็นเพียงวาจาโคมลอยภายหน้าเจ้าจะได้ไปยังภูเขาหมอนะเด็ดขาดมิเช่นนั้นเชื้อสายของตระกูลเบก็ต้องขาดสะบั้นไปแล้ว เบเง็กเหลงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า มารดาบิดากับผู้บุตรล้วนปราจากผู้ร่วมตระกูลหรือใด บิดาเจ้าเป็นบุตรโทนส่วนเจ้ามีพี่น้องฝาแฝดคนหนึ่งเรียกว่าเบเง็กโหแต่กำเนิดออกมาไม่ถึงหนึ่งเดือนก็หายสาบสูญไปโอ้อย่างนั้นมารดามีชื่อแทรกอะไรผู้บุตรไม่ทราบมาก่อนเลย มารดาไม่อาจบอกกับเจ้าในตอนนี้รอจนภายหน้าเจ้าสามารถลงสู่เบอร์มังกรพิษทุกสรรพสิ่งย่อมกระจ่างชัด กาพางยืดกายขึ้นสาวเท้าถึงหน้าประตูมองลอดช่องประตูออกไปอย่างเบื้องนอก เบงเง็กเหลงขับเข็นข่มขืนใจสุดจะเปรียบถือกำเนิดเป็นบุตรกับไม่อาจทราบนามของบิดามารดาใหญ่ไม่ใช่เป็นความทุกข์ทรมานที่บีบเค้นจิตใจนัก ยามนั้นสตรีงามหันกายมากล่าวเสียงนุ่มนวล เด็กเอ่ยเจ้าเชื่อฟังวาจามารดาหรือไม่ย่อมเชื่อฟังประเสริฐมากเจ้านำหยกประดับนี้สู่อิฐหุนสวดจึงหมู่บ้านเมฆใสญาติในแคว้นลู่ตังขอพบจึงจู้หัวหน้าหมู่บ้านตวนบักอิฐหุนไม่วานมาสืบเสาะหาอาจารย์เลิศล้ำให้กับเจ้าตลอดลายทางหากประสบอุปสรรคขัดขวางให้แสดงหยกประดับออกจะผ่านพ้นได้โดยราบรื่น มารดาพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะออกเดินทางไป ไม่เจ้าไปเพียงลำพังและออกเดินทางในบัดดล มารดาไม่ไปผู้บุตรก็ไม่ยอมไป สตรีงามหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า เจ้ามิอาจไม่ไป เบงเงกเหลงตะลึงดานวูบ นับแต่จำความได้ทั้งสองแม่ลูกฝากชีวิตไว้แก่กันและกัน มารดาไม่เคยเกลี้ยกล่อมต่อตนเช่นนี้มาก่อน ค่ำคืนนี้ไฉน สตรีงามเอ่ยสืบไป หอสัมภาระจัดเรียบร้อยแล้วเจ้าหากเป็นเด็กอันประเสริฐต้องปฏิบัติตามวาจาของมารดา มารดาท่านเล่า เรา ยังมีเรื่องบางประการต้องกระทำหลังจากเสร็จสิ้นอาจจะรุดไปสมทบกับเจ้าที่หมู่บ้านเมฆใส่ญาติ พางบิดเอววูบผิวปราดถึงข้างเตียงหยิบฉวยห่อสัมภาระขึ้นหมุนกายกลับมาปลดหยกประดับสีแดงร้อยด้วยเส้นด้ายของหยกแดงลงบนคอบุตรรักเลือกเฟ้นอาภรณ์ชุดยาวสีขาวสะอาดสวมใส่ให้กับเบ้งเง็กเหลงกล่าวเสียงนุ่มนวล เด็กเอ่ย มารดาเมื่อไม่อยู่ข้างกายต้องรักษาตัวเองด้วย กำชับถึงตอนนี้สมเสียงแปรเปลี่ยนเป็นสั่นเครือมิอาจเอ่ยสืบต่อได้เบงเง็กเหลงไม่ยอมอย่างยิ่งแต่ตนเป็นบุตรกตัญญูกับวาจาของมารดามิกาบายเบียงขัดขืนเพียงวิงวอนว่า มารดาผู้บุตรจะรอคอยท่านไปด้วยกัน รีบไป จบคำหลังฝ่ามือขวาผลักออกดันล่างเบงเง็กเหลงถึงหน้าประตูตวัดมืออีกข้างหนึ่งขึ้นกวักวูบประตูไม้พันเปิดผางออกลมราตรีหอบกันโชกเข้ามา นอกห้องบรรยากาศมืดทะมึนวังเวงเบงเง็กเหลงทำให้เกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้นเหลียวหน้ามองมารดาผู้อยู่ร่วมมาสิบกว่าปีอาปากหมายกล่าววาจา สตรีงามกับเค้นเสียงขึ้น มิว่าเจ้าจะยินหรือได้เห็นเหตุการณ์ใดไม่อนุญาตให้วกกลับมาไม่เช่นนั้นเจ้าน่าเป็นบุตรอกตัญญู แผ่พุ่งกระภายในจากฝ่ามือร่างเบงเง็กเหลงลอยดิ้วไปไกลสามวาข้างหูแว่วเสียงมารดาดังว่า เด็กเอ่ยจดจำวาจามารดาให้มั่น ลาก่อนในกระแสเสียงแฝงการสึกอื้นล่ำให้ด้วยปลายเท้าเบงเง็กเหลงพอสัมผัสพื้นก็รีบเบือนหน้ากลับไป แววเสียงดังโครมประตูไม้ได้ปิดเข้าหากันลมจะเยียบยามโชยปะทะล่างรู้สึกหนาวเหน็บขึ้นมาเบงเง็กเหลงจับจ้องมองกระท่อมที่พำนักอย่างลึกซึ้งผ่านร้องดังว่า มารดาผู้บุตรไปแล้วร่างสัตว์พุ่งลงจากหน้าผาดุจเกาทัน เบงเง็กเหลงวิ่งตะบึงอย่างสุดกำลังหมายระบายความอัดอั้นในอกไปจบจนจากมาไกลโขจึงชะลอฝีเท้าเดี่ยวหน้ามองและเห็นแต่แสงโคมไฟวับแวมบนหน้าผากลายเป็นจุดเล็กละเอียดทันใดนั้นที่ไกลตาแววเสียงกู่ร้องเกี้ยวกราดยาวนานดังมาเบงเง็กเหลงถึงกับฐานใจวูบ ขึ้นเสียงกู่แกร่งกร้าวกังวานแสดงว่ามีพลังการฝึกปือลึกล้ำมีหนำซ้ำเป้าหมายกับมุ่งสู่หน้าผาที่เพิ่งจากมา จากนั้นเทือกเขาแววเสียงกู่ดังอื้ออึงพากันขึ้นสู่หน้าผาโดดเดี่ยวแสงโคมไฟบนหน้าผาพันดับวูบไปทันทีเบงเฮกเหลงสถานใจอย่างรุนแรงคำหนึ่งขึ้น หรือเป็นศัตรูของบิดามารดาสืบเสาะมาถึง ดังนั้นขบคิดไข้ควรอย่างละเอียดขึ้นมานับแต่สามวันก่อนมารดากลับมาจากซื้อหาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นก็มีจิตใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยมิหนำซ้ำรอบกรีดน้ำตารับหลังตนอยู่บ่อยครั้งค่ำคืนนี้มารดาพันคุกคามตนออกจากกระท่อมกำชับว่าหากได้ยินได้เห็นเหตุการณ์ใดไม่อนุญาตให้วกกลับไป ขบคิดถึงตอนนี้พันโพ่งขึ้น มารดาต้องการแยกเราจากมาชัดๆพันหันขวับวิ่งปราปราดกลับสู่ทิศทางเดิมไม่นานให้ดังมาถึงเชิงผาเบื้องล่างแววเสียงตวาดแผดดามรสุมพลังทักลายดังมาเบงเงใจเขม็งตึงเครียดสะกิดเท้าดีดกายขึ้นไปในม่านวิการและเห็นเงาร่างผู้คนพุ่งฉวัดเฉวียนปรากฏผู้คนหลายคนเปิดฉากปาประหารต่อสู้กันเบงเงเหลงเราล่มใจยิ่งนักรวบรวมพละกำลังทั้งมวลทะยานขึ้นบนหน้าผาไป โอ้ยเสียงกรีดร้องของอิสตรีพันดังกระทบโสดเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งเปลี่ยวด้วยขึ้นกลางอากาศร่วงลงอย่างที่ซึ่งห่างไปสี่วา มาดแม้ไม่อาจเห็นถนัดชัดตาว่าเป็นใครแต่ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งสนิทระหว่างมารดากับบุตรทำให้เบงเงกเหลงประวัตินึกถึงมารดาตนเองคร่ำครวญว่า มารดาถาโถมไปยังวงต่อสู้อย่างคมข้างทันใดเสียงแค่นหัวเราะอันเยือกดังขึ้นที่ข้างกายพร้อมกันนั้นกำลังภายในที่หนักหน่วงร้อนระอุขุมหนึ่งก็ม้วนทะลักมาถึงเบงเงกเหลงยามเจ็บปวดรวดร้าวใจถึงกับเบิงตาแทบฉีกขาดไขว้สลับฝ่ามือทั้งสองข้างผลักกระแทกออกไปตรงๆยามนั้นซุ้มเสียงอิสตรีเสียงหนึ่งกรีดร้องว่าหยุดมือ โครมระเบิดพันดังเบงเงกเหลงพอปะทะฝ่ามือกับฝ่ายตรงข้ามพันสถานเฮือก ทรงอกไขถูกค้อนมหึมากระหน่ำใส่ร่างไปเรื่อขึ้นกลางอากาศอาปากกระอักโลหิตสดๆออกมารำยาววินาทีนั้นเสียงข้ามควรหวนให้ของอิสตรีได้ดังว่า อสูรร้ายคืนชีวิตบุตรชายเรามาเบงเงกเหลงข้างหูแววเสือสายลมพัดผ่านดังอื้ออึงร่างตกวูบลงไปหลุดอุกาบาตจากฟ้าโดยดับความเร็วสุดแสน ผ่านรู้สึกเจ็บแปรปราบที่กลางหลังอย่างรุนแรงตลอดทางล่างดีกระดอนขึ้นสูงดุจหนังใบใหญ่ จากนั้นสติสัมปชัญญะก็ดับสูญไปไม่อาจรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไม่ทราบเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดเบงเงกเหลงจึงฟื้นคืนสติมาอย่างแช่มช้า เบงเง็กเหลงลืมตาขึ้น กวาดสำรวจไปรอบข้างและเห็นตนเองนอนหงายอยู่บนต้นสนโบราณที่งอกเงยออกจากผนังผาต้นหนึ่ง เบื้องล่างเป็นเหวอันลึกรามไม่เห็นก้น เบงเง็กเหงลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมาพันจุกคิดถึงมารดาตนเองที่แท่ท่านเป็นไรไปแล้ว ขยับเคลื่อนไหวแขนขวาคราหนึ่งกระดูกถึงกับเจ็บแปรปราบขายจะหักสลายจากกันแต่ยังคงล้วงยาเม็ดจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งซึ่งมารดาเคยมอบให้บีบขี้ผึ้งออกกลืนกินตัวยาลงไป พิมตาลงโคจรกำลังภายใน หลังจากภาคเพียรพยายามอยู่ใจใหญ่กำลังภายในที่แตกซ่านจึงค่อยๆรวมตัวกันค่อยเด้งดาวฤทธิ์ยาแผ่ซ่านไปตามจุดเส้นชีพจรต่างๆ เนิ่นนานให้หลังอาการเจ็บที่รับจึงทุเลาลงดังนั้นขยับกายลุกขึ้นนั่งใช้สองมือเกาะเกี่ยวโขดหินบนผนังปีนไปขึ้นบนหน้าผาอรุโนไทย มาเยือนสู่โลกกว้างอีกรากระท่อมบนหน้าผาถูกเผาผลาญทำลายไป ลงเหลือแต่ซากเถ้าถ่านสลักหักพัง บนพื้นดินตามที่ต่างๆแปดเปื้อนคราบโลหิตเป็นหย่อมย่อม ล้วนแห้งเกรอะกรังกลายเป็นสีดำคล้ำ ยามนั้นได้เห็นอาภรณ์แพรถูกฉีกขาดกระรุ่งกระริ่งเปื้อเปื้อนโลหิตเป็นด่างโดงทิ้งอยู่ที่ข้างเกิดเหตุ นั่นเป็นอาภรณ์ของมารดาชัดๆเบงเงกเหลงตาลายสมองหมุนสองเท้าอรทวยใส่ล่างงนเงินสองสามคราก็กระแทกลงบนพื้นสลบสิ้นสติไป จบจนความมืดขี้ตัวลงเบงเงกเหลงจึงฟื้นคืนสติมา ในห้วงสมองปราศจากความคิดใดบรรจุอยู่ยามกระทันหันทุกสรรพสิ่งล้วนแปรเปลี่ยนไปแล้ว เบงเงกเหลงผุดลุกขึ้นมาหางตาเบิงจนขีดขาดปรากฏโลหิตไหลซึมออกมาสองหยด เพิงอาฆาตแขน เริ่มลุกฮือโหมขึ้นในจิตใจตนชิงชังพยาบาทศัตรูทำร้ายมารดาทำลายบ้านช่องจนปรารถนาใคร่เสี่ยงชีวิตกับฝ่ายตรงข้ามให้ตกตายไปข้างหนึ่ง กวาดตามองหน้าผาเป็นครั้งสุดท้ายครั้นแล้วพกพาดวงใจที่แดกสลายลงจากหน้าผาเงียบงัน ห่วงสมองของเบงเงกเหลงขบคิดไข้ควรแต่คำบอกของมารดาเกี่ยวกับฐานที่ตั้งหุบเขามอนนะตนทราบว่าหุบเขามอนนะอยู่ในเทือกเขาใต้เซาะสัวนี้เอง จบจนแน่ใจตำแหน่งที่ตั้งของหุบเขามอนนะ เบงเงกเหลงจึงงอเข่าคุกลงอธิษฐานเบามารดาโปรดอภัยให้กับผู้บุตรที่ไม่รุดสู่หมู่บ้านเมฆใส่ญาติข้าพเจ้าจะเดินทางไปยังภูเขามอนนะ ทางหนึ่งสืบเสาะหาบิดา ทางหนึ่งและมีวิชาฝีมือพอเพื่อล้างแค้นให้กับบิดาให้กับท่าน อธิษฐานจบความยืดกายขึ้นมา มุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขา เวลาเพียงเรียงได้แปรเปลี่ยนเบงแงกเหลงไปอย่างสิ้นเชิง แววไอชากระด้างปรากฏอยู่บนใบหน้าของตนตลอดเวลา เร่งรุดถึงหนึ่งวันเต็มๆคำนวณระยะทาง ยังห่างอยู่ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นไม่แยแสเปลวแดดที่แผดเผาร่างกัดฟันรุดหน้าสืบไป กลางป่าเขารกร้างปรากฏเงาร่างอันโดดเดี่ยวเดียวดายสายหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าความระอุทำให้เหงื่อการชุ่มโชกโสมกาย ทันใดทิศทางเบื้องหน้าแววเสียงฝีเท้าดังระรัวปรากฏผงขีตลบอบอวนรถม้าคันหนึ่งควบตะบึงสวนมาท่ามกลางม้าพวกพีห้อมล้อมอยู่สี่ตัวเบงเงกเหลงมีความในใจหนักอึ้งปฏิกิริยาเชื่องช้าไปบ้างจบจนรู้สึกตัวม้าพวกพีสองตัวแรกก็ทะยานมาถึงแล้วถึงกับสถานใจวูบผิวริ้วไปอย่างข้างทาง